สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักประโยชน์ของเครื่องดื่มในตำนานอย่างกาแฟครับ แต่กาแฟที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือกาแฟดำหรือการดื่มกาแฟดำครับ กาแฟดำคืออะไร คือกาแฟชงเพียวๆไม่ผสมครีมเทียมหรือน้ำตาลนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าการดื่มกาแฟดำนั้นมีประโยชน์มากมาย จากการวิจัยของศาสตราจารย์ไดแอน วิทรัม นักวิจัยธัญพืชจาก Johns Hopkins University School of Medicine ระบุว่าคาเฟอีนเป็นสิ่งแรกที่นึกถึงเมื่อคุณนึกถึงกาแฟ แต่กาแฟยังมีสารต้านอนุมูลอิสระและสารออกฤทธิ์อื่นๆ ที่อาจลดการอักเสบภายในและป้องกันโรค และนี่คือ สิบ ประโยชน์ของกาแฟดำครับ ข้อที่หนึ่ง กรณีศึกษาผู้ดื่มกาแฟเป็นประจำจะช่วยลดความเสี่ยงโรคต่างๆเกี่ยวกับผู้หญิง เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน และโรคไตครับ ข้อที่สอง สารคาเฟอีนจากกาแฟจะช่วยขยายหลอดเลือด ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดี และสมองได้รับออกซิเจนเพียงพอ เพราะสารคาเฟอีนเป็นสารเคมีชนิดเดียวกันกับยาบรรเทาไมเกรนครับ ข้อที่สาม การดื่มกาแฟดำวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว อาจช่วยป้องกันภาวะหัวใจล้มเหลว เมื่อหัวใจมีสภาวะอ่อนแอ และยังช่วยให้หัวใจสูบฉีดเลือดภายในร่างกายได้อย่างเพียงพอ ข้อที่สี่ มีการทดลองให้อาสาสมัคร สามร้อยสิบเจ็ด คน ดื่มกาแฟและเครื่องดื่มอื่นๆที่มีคาเฟอีน ผลลัพธ์พบว่าการได้รับคาเฟอีนในปริมาณสูง มีความสัมพันธ์กับอัตราความเสี่ยงต่อโรคพาร์กินสันที่น้อยลง ทั้งในเพศชายและเพศหญิงครับ ข้อที่ห้า การดื่มกาแฟดำจะมีผลดีต่อตับ เนื่องจากมันจะช่วยในการกระตุ้นระดับเอนไซม์ในร่างกาย ได้ดีกว่าผู้ที่ไม่ดื่มกาแฟครับ ข้อที่หก การเลือกกาแฟคั่วบดก่อนที่จะนำมาชง จะช่วยลดการแตกตัวของ ดี เอ็น เอ ที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติ เพราะถ้า ดี เอ็น เอ ไม่เกิดการแตกตัว มันจะช่วยไม่ให้เกิดเซลล์มะเร็งหรือเนื้องอกได้ครับ ข้อที่เจ็ด จากการวิจัยพบว่าหนึ่งในผู้หญิง ยี่สิบสาม คน ผู้มีอัตราเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งลำไส้นั้น ผู้ที่ดื่มกาแฟมีอัตราการเกิดมะเร็งน้อยกว่าผู้อื่นถึงร้อยละยี่สิบหก ข้อที่แปด คิดเป็นอัตรา สองในสาม ของคนอเมริกันนั้น ผู้ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์จะเป็นผู้หญิง แต่การดื่มกาแฟวันละสองแก้วเป็นประจำจะช่วยลดอัตราเสี่ยงเป็นโรคดังกล่าวได้ จากการวิจัยผู้หญิงที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ผู้ดื่มกาแฟดำเป็นประจำก็จะไม่เป็นโรคนี้ครับ ข้อที่เก้า บางงานวิจัยกล่าวว่ากาแฟอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ส่วนหนึ่งนั้นอาจเป็นเพราะเครื่องดื่มกาแฟที่ผสมครีมเทียมทำให้เกิดไขมันร้ายในร่างกาย จนเป็นที่มาของโรคหลอดเลือดหัวใจครับ แต่การดื่มกาแฟดำในปริมาณปานกลางสามารถป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ และข้อที่สิบ มีการศึกษาว่าการดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกวันอาจมีส่วนช่วยควบคุมและลดน้ำหนัก พร้อมกระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกายให้ดีขึ้นได้ แต่เครื่องดื่มในที่นี้กาแฟดำอาจเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ เพราะไม่มีส่วนผสมอื่นเจือปนที่จะทำให้อ้วนได้ครับ แต่สาเหตุหลักๆที่ทำให้คนป่วยด้วยโรคอ้วนหรือโรคต่างๆนั้น นั่นเป็นเพราะส่วนผสมต่างๆที่ใส่ลงไปในกาแฟต่างหากครับ แม้การดื่มกาแฟนั้นจะมีประโยชน์ แต่ก็ควรเลือกรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม ส่วนคนที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ เพื่อสุขภาพของตัวท่านเอง อย่าลืมกดติดตามช่องสุขศึกษาน่ารู้ ที่มีคลิปดีๆมีสาระเรื่องสุขภาพ เพราะสุขภาพนั้นเป็นเรื่องสำคัญ สวัสดีครับ